ข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ในวันนี้ จาร์ราด แบรนธ์เวต ฌอง แคลร์ โตดิโบ และเกลย์สัน เบรเมอร์ นอกจากนี้แมนยูต้องการกองหน้าอีกหนึ่งคนเพื่อเข้ามาช่วยลาสวูด ฮอยลุน
มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน ไมค์แม็กแกรดฮะนักข่าว tier สองจากดิเทเลกราฟรายงานว่าแมนยูมองว่าจาร์ราด แบรนธ์เวตเนี่ยเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ของเซนเตอร์แบ็กในช่วงซัมเมอร์นี้ และเขาถูกมองว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่มีโอกาสเติบโตมากที่สุดในตำแหน่งนี้อีกด้วย อีกทั้งเจ้าตัวครับเป็นคนอังกฤษนะครับ จึงจะถือสิทธิ์โควต้านักเตะอังกฤษด้วยนั่นเอง สำหรับจาร์ราด แบรนธ์เวตเนี่ยเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของเอเวอร์ตันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เขาเป็นกำลังหลักให้กับเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้เลย โดยลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัด แล้วก็ทำได้ สอง ประตูอีกด้วย นอกจากนี้ครับแม็กแกรดเนี่ยพูดถึงอนาคตของคาเซมิโร่ด้วยนะครับ เขาบอกว่ามันจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของสโมสรเลยแหละ ว่าจะต้องเสริมกองกลางด้วยหรือไม่ และเขาก็ยังพูดถึงการเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆอีกด้วยนะ ว่าแมนยูเนี่ยกำลังมองหากองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งคน ที่จะเข้ามาช่วยลาสมุดฮอยลุน และแบ็คขวาอีกหนึ่งคนครับ สำหรับตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยเหมือนที่ผมเคยพูดไปในคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้นะ ว่าถ้าหากเราจะเสริมเข้ามาจริงเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่าทีมเราอาจจะแยกทางกับอารอน วานบิสซาก้าก็เป็นไปได้ ส่วนในตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยซิมอนโจนส์ครับนักข่าว tier สามจาก Daily Mail นะรายงานว่าแมนยูเนี่ยกำลังจับตาดูผู้เล่นของ อาร์ บี ไลป์ซิก อย่างดานี่ โอโมอยู่ ตัวนักเตะเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ครับ กองหน้าเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองแบบเนาะว่าจะหาดาวรุ่งเข้ามา หรือว่าจะหาคนที่มีประสบการณ์เข้ามาครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันครับในตำแหน่งหน้าเป้าเรียกว่าชื่อยังมีมาไม่เยอะมากเท่าไหร่ที่มีข่าวด้วย อ่ะอีกหนึ่งข่าวครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าว tier สองนะรายงานว่ามีความเข้าใจว่าฌอง แคลร์ โตดิโบเนี่ยมีราคาประเมินอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์นี้ เขาอยู่ในรายชื่อของแมนยูตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว แต่มีสโมสรในพรีเมียร์ลีกสนใจเขามากขึ้น ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็น่าจะพร้อมย้ายทีมในซัมเมอร์นี้อีกด้วย นอกจากจาร์ราด แบรนธ์เวตครับแล้วก็ฌอง แคลร์ โตดิโบเนี่ยเซนเตอร์ทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่แมนยูสนใจนะครับ แต่แหล่งข่าวเนี่ยไม่ได้มีความน่าเชื่อถือสูงมากนักเท่าไหร่ นั่นคือทางคอสปอร์ตรายงานผ่าน Sport Witness ครับ ว่าแมนยูพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญา ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ให้กับยูเวนตุสเพื่อซื้อกรีสัน เบรเมอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เบรเมอร์เปิดกว้างที่จะย้ายไปพรีเมียร์ลีกและแมนยูอยู่ในตำแหน่งที่จะแย่งชิงตัวผู้เล่นรายนี้อีกด้วย ก็ให้เปรียบเทียบ ตามความน่าเชื่อถือของข่าวเนาะเราก็น่าจะมองไปที่แบรนธ์เวตและโตดิโบก่อนละครับซึ่งสองคนนี้ก็กำลังทำผลงานได้ดีเลยนะแล้วก็น่าสนใจที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมอยู่ด้วย นอกเหนือจากรายชื่อเหล่านี้ครับก็เคยมีรายชื่ออื่นๆอีกมากมายนะที่ตกเป็นข่าวกับทีมเราในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอันโตนิโอซิวากอนซาโล อินาซิโอแล้วก็ล่าสุดเลยนะไม่กี่วันก่อนจอโจ สคาวินีครับแต่ละชื่อเนี่ยล้วนเป็นกองหลังดาวรุ่งที่น่าสนใจทั้งนั้นเพื่อนๆอยากได้ใครยังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันได้ครับ ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับมุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ